พบกับเรานะครับในช่องครอบครัวตัวกลมครอบครัวช้างนะครับ
อือหือ ดูที่หมูแดง
วันนี้เราก็มาดูพ่อเสกนะครับ
โอ้โห
อาการดียัง
มีรายงานตัวด้วย ทีนี้อ้อยจากบ้าน หมูดาวครับ
ดูครับพ่อพายหนุ่มเสกนะครับ คุณย่าเป็นพนักงาน กวาด
เก่งมากเนี่ย คุณวัชระบอกว่าเก่งมากลูกเขย
มูลช้างนะครับ
<laughs> หมูแบนเป็นลูกเขยแล้วใช่ไหมโอ้โหสุดยอดเลย
ใครอะ เดี๋ยวน้องคินออมนะครับนี่
สวัสดีค่ะ
พ่อพายหนุ่มเสกก็ยืนกินอ้อยอย่างสบายนะครับนั่น
ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะครับขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนนะครับ
ถูกคุณย่าก็กวาดมูลช้างนะครับ
อย่าลืมหาหางพ่อเสกให้ด้วยนะคุณพี่ครับผม ทีนี้ไม่รู้จะหล่นหรือเปล่าทีนี้ถ้าหล่นนี่หาง่ายเพราะว่ายืนอยู่ข้างเดียว
ดูครับ
ลองจับคอเสกดีครับได้จับได้ครับ เพราะว่าถ้าอาการจะหายตกมันแล้วก็ไม่ยากครับคอเสกนี่ ถ้าหายตกมันแล้วไม่ยากแต่ถ้าตกมันก็ เอาการหน่อยแต่ถ้าไม่ตกนี่ก็โอเคอยู่ครับผม
คุณปู่ก็ไล่อยู่นะครับ
ครับผม
แต่หมูยังไล่ยังไม่ได้
เดี๋ยวหมูมาจับกล้องหน่อย เดี๋ยวรีบๆเดี๋ยวจะได้มาละเอาถือกล้องให้หน่อยเดี๋ยวก่อนจะทำความสะอาด
งานล่ะ งานนี้10 นาทีไหน
ครับ ดูไปด้วยแล้วทำไม้กวาด ถางมะพร้าวครับโอ้โห สุดยอดมากครับคุณอุมาพร
พ่อไผ่หนุ่มเตเกอร์ ยืนกินอ้อยนะครับเลย
เผื่อด้วยนะหางพ่อเสกครับผมได้ครับพี่พร แต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่าเพราะว่าสายตาไม่ค่อยดีอย่างทุกปีมีแต่ควานเลนที่ได้
น้องกินออมนะครับ
อ้าวสวัสดีครับตาเหมาอ้าวสวัสดีครับคุณกรกฎสวัสดีครับผม สวัสดียามบ่ายครับ
พ่อพายหนุ่มเสกของเรา
ถือให้ปู่เลยที่จะปู่จะทำความ
เริ่มหายตกแล้วใช่ไหมครับคุณย่า
ทานด้วยนะ อ้าว
คุณย่าก็กวาดมูลช้างนะครับ
หลักสูตรของ
เดี๋ยวเปลี่ยนคนแล้วครับ เปลี่ยนคนกวาดนะครับ
โอ้อะไรเอา ลองเกิดมาให้หน่อยคุณเอาลองเกิดมาให้หน่อย
ตัดแว่นใส่ได้แล้ว
ฮะ
คุณป้าพรบอกว่าตัดแว่นใส่ได้แล้ว
โอ้แว่นมีอยู่ครับแต่ เวลาใส่แว่นมันก็มองไม่เห็นเหมือนเดิมนะครับพี่พร แต่แว่นนี้มีอยู่ครับFC จากอยุธยานะครับทำให้นะครับ มีทั้งตาใสแล้วก็ตาดำครับผม
ออกพรรษาพ่อเสกมีงานเยอะเลย
ก็มีเรื่อยๆอยู่ครับงานพอมีอยู่ครับ
คุณย่าครับยืนดูคุณปู่กวาดนะครับ
สวัสดีครับน้องคิมโอมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้คุณปู่ก็เข้าไปกวาดเลยนะครับ
พ่อหนุ่มเสกก็ยืนให้ติดมูลได้นะคะ
หายตกมันแล้วก็ไม่เท่าไหร่ละครับ
แต่ตรง
แต่ว่ายังตกมันอยู่นี่ก็
เริ่มหายตกมันแล้วครับนั่น โอ้โหใกล้จะหายตกมันแล้วครับไม่ค่อยมีน้ำมันแล้วครับ
วันนี้มีออกเล็กน้อยครับควานเลนบอกว่าออกเฉพาะช่วงเช้าเมื่อเช้ายังออกอยู่ แต่ช่วงนี้ไม่มีแล้วครับมีช่วงบ่ายๆนี่ไม่มีครับแต่ช่วงเช้าควานเลนบอกยังออกอยู่ แต่ก็ออกไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ก็ยังมีออกนะครับ
ดูครับเดี๋ยวจะซูมให้ดูตรงขมับนะครับว่าหายยังครับ นะครับ
เจริญพรลุงเหมา
ครับผมอาจารย์กรรมสการครับผม เรียกส่งอาจารย์
สวัสดีคุณตาเหมาดีใจที่หนุ่มเสกหายตกมันโชค
มูลเยอะมากครับ
ครับผมขอบคุณคร
ดีน้องคิมออมพ่อัเลนไปไหน
บ
คุณพ่ออยู่บ้านนะคะ
มูลเยอะมากครับ มูลเยอะมาก
คุณน บ
ปีนี้วันนี้วันที่6วันที่7ใช่ไหม
วันนี้วันที่7
อ๋อวันที่7นี่น่าจะได้น่าจะ3 เดือนพอดีนะครับปีนี้ เพราะว่าผมทำงานวันสุดท้ายคือวันที่7พฤษภานะครับ
ดูครับ
แล้วก็
พ่อพายอมเสกครับ
หลังจากนั้นก็ตกมาเลยนะครับ
ได้กินหญ้าอ่อนๆแล้ว
แต่เมื่อเช้ายังออกอยู่ก็แสดงว่า3 เดือนพอดีพอดีครับ ปีนี้ก็ลดไป1 เดือนกับ12 วันเพราะว่าปีที่แล้ว4 เดือน12 วันครับ ปีนี้ก็น้อยหน่อยนะครับน้อยหน่อย ก็โอเคครับประมาณนี้แหละพอดี ถ้าจะให้ดีจริงๆก็ประมาณเดือนกว่าๆเนี่ยพอดีมาก
น้ำมันไม่ไหลแล้วครับจริง
ไม่ไหลแล้วครับ
ไม่ไหลจริงๆแล้วครับนี่ ใกล้จะหายแล้วนี่
พี่แบนถือดีๆเดี๋ยวกล้องสั่น
อันนี้ถือว่าปีนี้ถือว่าหายไปมากนะครับประมาณ3 เดือนเนาะ แต่เขาเคยตกเดือนหนึ่งก็มีนะครับเดือนหนึ่ง
ลุงเหมา
เดือนเดียว
ปวดหัวหายยังน้องคิมโอมถามดูสิ
เปลี่ยนคนนะครับ
โอ้ตอนนี้ยังเหนื่อยเส้นคออยู่นะครับ
คุณปูบอกว่ายังเหนื่อยเส้นคออยู่นะคะ
แล้วก็ปวดเนี่ยครับตรงท้ายทอยนะครับ
มูลพ่อเสกเยอะมากครับ ดูครับ
แล้วก็มีปวดหลังด้วยนะครับ
อาจารย์
มีปวดหลังด้วย ก็ดีขึ้นนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ก็ทานยาไปแล้ว
คุณปู่นะครับ
ช่วงนี้รู้สึกว่าปวดหัวบ่อยครับ ก็เมื่อวานพระอาจารย์แนะนำยานะครับ
โอ้โหมูลพ่อเสกเยอะมากครับ
ก็เลยให้ ควานเล็กไปซื้อมา ให้ครับเมื่อวาน2 แผง เมื่อเช้าใส่ไป2 เม็ด เมื่อกี้ตอนเที่ยงนะครับเม็ดหนึ่ง
ต้องขออภัยด้วยนะครับว่าภาพมืดครับ ภาพมืดแต่แบนกดให้มันเป็นภาพสว่างแล้ว
อ๋อไม่เป็นไรไม่มืดหรอก
อาจารย์ก็ชอบเมื่อยต้นคอ
บางค่ะ
ครับเหมือนกันครับอาจารย์ เมื่อยต้นคอมากเลยครับ เวลาขับรถนี่มอง
ดูครับพ่อเสกนะครับ
คือเวลาจะหันน่ะมันคือมันหันคอไม่ได้มันต้องหันทั้งตัวนะครับเนี่ยปวดตรงนี้ครับเนี่ย แล้วก็ปวดหลังสองข้างนี้ครับ
คุณปู่ ปวดข้างปวดหลังปวดเอวนะครับ
<laughs>
เกแล้วครับคุณปู่
ยานี่ก็มาจากบ้านควานเล็กนะครับ เอามา6 มัด
สวัสดีครับตาพังดอกคูณ
ครับผมสวัสดีครับ
คุณพ่อเสกยืนกินหญ้าครับ
สวัสดีครับลุง
ครับผมสวัสดีครับ
มาคุณเจ้าวาน
ดูครับ
น้องออมค่ะ
รู้สึกว่ามูลเยอะนะครับนี่
เยอะครับเพราะว่ากินเยอะ
เยอะกว่าทุกวันไหมครับนี่
เข้าทุกวันเลยครับ
อย่าไปใกล้กันเอาไปเถอะ
โอ้โหพ่อเสกครับ สงสัยหายแล้วมั้งนี่
หายแล้ว เสกหายตกมันแล้ว
หายแล้วมั้งนี่เอามานั่นหลุดออกแล้วไงไม่ น้ำมันไม่ไหลแล้วนะ
ครับ
ปกติเขาจะทำใส่เลยใช่ไหมครับคุณปู่ ทุ
ก็มีเรื่อยๆครับ
สวัสดีค่ะครอบครัว
ตอนนั้นตกมันทำนะครับ
พ่อใหญ่เหมาน่ารักค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ วันนี้ได้แอดมินนะครับน่ารักนะครับน้องคิมออนนะครับนักร้องประจำซุ้ม พ่อใหญ่ทองเงินครับ
น้องคิดออมก็มาเป็นตากล้องให้คุณปู่นะครับ
แอดมินนะครับแอดมิน
เราก็ถ่ายช่องครอบครัวตัวกลมนะครับ ดูครับมูลเยอะมากครับ
ลุง
2 วันเอากลับบ้านครั้งหนึ่งนะครับ
เหมามีด หลวงพ่อ
อะไรครับ
เดิมของแท้100%นะ ที่จะให้ควันสอน
ครับผม หายากครับผมพระอาจารย์ หายากหายาก
ภาพอาจจะไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับ
ไม่ต้องให้มันถือให้มันนิ่ง
ของหายาก
พ่อพายหนุ่มเสกครับ ยืนกินหญ้าให้คุณปู่กวาดมูลเลยครับ ยังไงคลิปนี้เราก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ เราได้ทำให้เราถ่ายคลิปพอสมควรแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งครับในช่องครอบครัวตัวกลมครอบครัวช้างนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งครับ สวัสดีครับ